รุ่นขี่โก้โชว์แล้วปล่อยยึดออกรถมา 3-4 เดือนขับฟรีนะเดือนที่5ปล่อยยึดครับพี่น้องนะมาอัปเดตรถเข้ามาครับโอ้โห ออนิวฉลามบกนะ 1.9 4ประตูนะวัยรุ่นนะออกมาโกโก้นะขับฟรี 3-4 เดือนขับไปโซ่สาวอยู่ 3-4 เดือนโกโก้นะเดือนที่4มิดจัดเขามาเอาคืนจ้อยนะตัวใหม่ล่าสุดกับเลขไมล์ 8,000 โลครับเดี๋ยวไอ้พาเบิ้งใหม่ขนาดไหนสภาพเหมือนป้ายแดงเลยฝาคาร์บอนใหม่ๆล้อใหม่ๆเทพๆล้นๆขวัญใจด่านตรวจฟรีดาวผ่อน 8,900 เห็นบ่อย่าเอาไปแล้วจะไปขับฟรี 3-4 เดือนโกโก้นะพี่น้อง
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่า เหมือนแบบเราค้างค่างวดแค่เดือนเดียวแล้วเขาก็ตามยึดเลยนะ
เดี๋ยวนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะ อันนี้ได้ยิน FC เขาคอมเมนต์มาในอันเนี้ย
ตามกฎหมาย3 ถึงจะเห็นบอลแลนแค่ 8,000 โล ก็บอกแล้ววัยรุ่นออกมาโกโก้ขับฟรี 3-4 เดือนแล้วปล่อยยึด เลขไมล์แลนแค่ 8,000 กิโลเมตรแม่นบ่
อืม
เจ้าไว้เข็มว่าครบจริงบ่
อืม
ไมล์แลนแค่ 8,000 โลนะผ่านราคาเดิมๆครับ ดิฟฟี่6ตัว
ครับ
วัดบูทตัวหนึ่ง
ใส่ได้บ่
ใส่ได้ทุกตัวครับพี่น้องนะอุ้ยเสียงหวานเจี๊ยบด้วย บอกได้จะค้าแตงจะรถไหล
อืม
โอ้โห
ว้า
หวานเจี๊ยบนะอ้าวฟรีดาว 1.9 LDA ลองท็อปโฉมใหม่ล่าสุด แลน 8,000 โลรุ่นขับโกโก้โชว์สาวแล้วปล่อยยึด
ว่าน คันใดเว้า
ไอ้รู้แล้วอย่าย่ำเลยไอ้เจ้าอย่าย่ำเลย
เออ ข่อยบ่พร้อมแหม
ล้อล้นๆอู้จัดทรงได้สวยมาก
โดนทุกด่าน
ทุกด้านนี่แหละท่อแซดเสียงหวาน นะมา 8,000 กิโลเมตรเป็นมือสองซะแล้ว
อืม
วัยรุ่นคนที่จะเอาไปไม่ต้องแต่งแล้วรอบนี้
ครับผม
<laughs> มันครบแล้วจ้า
อ่า
เอาไปจวดเลยเอาไปผ่อนอย่างเดียว
ครับ
โอเคไหมนะฟรีดาวฟรีจอง
บ่แม่นบ่ แต่งให้แล้วออกไปก็ยังบ่ผ่อน
<laughs> ออกมาได้ยังผ่อนอีกวะ เดิมๆครับรับประกันไม่มีการเฉี่ยวชนไม่มีการตำครับสบายใจได้ใหม่ขนาดนี้พี่น้องดูเอา
สวยขนาด
อุ้ย
งามแฮง
โคตรสวยเลยดิดูดิ
คุ้ม
ตัวใหม่ล่าสุดเลย
คุ้มบอกไว้เลย
โอ้โห แม็กยางใหม่กิฟไฟหน้าตัวท็อปกระจังหน้าตัวใหม่ล่าสุดฝาคาร์บอนใหม่ๆไม่มีลอกโอ้โห
ไม่ใช่งูสิง
เครื่อง 1,900 มาร์คช็อคตรงดิ่งเลยอ่ะซองเบิงตรงบ่
โอ้
สภาพไม่ป้ายแดงตรงบ่
งามแฮง
พวกหัวน็อตช็อคตรง หัวน็อต ข้างหน้ายังชมพูอยู่เลยรถใหม่มากไม่ใช่ใหม่ธรรมดา
โคตร
โคตรพ่อโคตรแม่ใหม่เลย <laughs> โคตรพ่อโคตรแม่ใหม่เลยใหม่
ว่า
ใหม่ดินี่ โอ้โหใหม่มากดูดิ ดูดิ เครื่องดูดิ ท่อสนิมยังไม่มีกินเลย วิ่งแค่ 8,000 กิโลเมตร
อืม
ตั้งแต่ออกมายังไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าอะไรครับ
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่ถึงรอบ
<laughs> พังเหรอมั้ง
ฮะ
พังยัง
โอ้ยมันจะพังได้ไง ก็ออกมาโก้โก้โชว์สาวแค่3-4 เดือนเนาะเออ
อ่า พอได้พาสาวไปยองมาเทือนึง
<laughs> อ้าวสี่ประตูตัวท็อปไอตัวรองท็อปครับพี่น้องฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ปีแรกไอผ่อน8,900ปีที่สองผ่อนหมื่นหน่อยๆวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ ช่วยทุกกัน ดันทุกเกตส่งฟรีฮอดหน้าบ้านกับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดก้อยแสง
พิมพ์คำว่า
เจ้าเข้าไป
พิมพ์คำว่า
จวด
แชร์ไปวัยรุ่น บัตรใบเดียวส่งฟรีทั่วไทย แก้ว